สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ วันนี้ก็ มาติดกล้องนะครับ กับทีมงานช่างโอและช่างเกมนะครับ กล้องวงจรปิดยี่ห้อ Dahua เครื่องบันทึก 16 ช่องนะครับ แต่ใช้กล้องอยู่ 12 ช่อง ติดตามชมครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เก็บของ ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ นี่ก็ติดตั้งตู้นะครับ เพื่อจะเอา เครื่องบันทึกนะครับเอาใส่ไว้ในตู้นี้ ปิดเพดานนะครับ สำหรับงานของเรานะครับ ก็จะใช้ของ Dahua ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 16 กล้องนะครับ 16 ช่อง แต่ใช้อยู่ 12 ตัวนะครับตอนนี้ ฮาร์ดดิสก์ที่ใช้นะครับ 2 เทราไบต์นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องบันทึกรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งไม่มีพัดลมแล้วนะครับ เป็นชิปตัวใหม่ ความร้อนไม่มีนะครับ ใส่ในตู้สบายเสียงเงียบ นะครับ งานที่ติด กับโครงเหล็กนะครับ ก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้จุด3แยกนะครับ
ก่อนน้องจบครับอยู่ที่300คะแนนหลังจากนั้นจะได้ที่คะแนนครับ
นี่ครับ มีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
ค้นหาแชมป์ในกลุ่มนี้ครับ
จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ กล้องมี 12 ตัวนะครับ เน้นยี่ห้อ Dahua จากโน้นนะครับ ดึงมาจุดนี้ เดินท่อมาไกลมากนะครับ นี่เป็นจุดสี่แยกครับ ก็จะมีอยู่นี่หนึ่งตัว ฝั่งโน้นอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เดินไปโน่นนะครับ อยู่ที่ปากประตูรั้วนะครับ หนึ่งตัว ก็เดิน เข้าไปใน ที่ตู้ กล่องบันทึกนะครับ นี่นะครับ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดินท่อมาครับ เดินไกลมากนะครับ ไปนู่นนะครับ จากข้างในนะครับ นู่นนะครับ เดินมานี่นะครับ อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง เอาไว้มุมถนนนะครับ มีจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ จาก ข้างนอกนะครับ เดินท่อมาตรงนี้ มีจุดสามแยกนี่อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เดินไปข้างหลังบ้าน มีมุมนี้ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เดินท่อขึ้นเพดาน สายที่ใช้นะครับเป็นสายเบอร์นี้เลยนะครับ 24 AWG ตัวนี้นะครับมี สายไฟนะครับใช้ต่อเป็นแรงดันในตัวนะครับ ข้างในมี 4 ชุด 1 เส้นนะครับสามารถต่อกล้องได้อยู่ 4 ตัวนะครับ กล้องแต่ละตัวนะครับก็ต้องใช้บาลานซ์นะครับ เพื่อจะต่อเข้ากับสาย เคเบิล บาลานซ์ตัวนี้นะครับเป็น HDVO บาลานซ์ รุ่น HD นะครับ 5 เมก นี่นะครับ 12 กล้อง 12 ตัว ตอนนี้ช่างโอก็กำลังไล่สายกล้องนะครับ ว่าจะเอากล้องตัวไหนเป็น ช่องไหนนะครับ กล้องทุกตัวนะครับใช้บาลานซ์
โอเค
ขยับสาย VGA เนาะ กี้มันแจ้งแล้วนี่เนี่ย อากา โอ้ยสายหลม
เออไปกำลังบอก
นะฮะไปจีมันเอาได้ <laughs> เอาละตอนนี้สว่างแล้วนะครับ ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ เทสกล้อง 12 ตัว ใช้ได้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต้องไปปรับมุมนะครับ เพราะว่า ดูที่เสานะครับเราจะเน้นกลางกล้องนะครับ อย่างเสาไฟฟ้านะครับช่องที่2นะครับ เสาไฟฟ้าจะเอียงเดี๋ยวเราต้องไปปรับมุม นี่นะครับเอียง เดี๋ยวคงต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับแล้วก็ใช้มือถือไปปรับเอา นะครับเดี๋ยวจะทำการปรับมุมกล้องนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นเป็นตัวเราเอียงนะครับ โอ้ข้อความเตือนขึ้นมาเยอะเลย จุดไหนเป็นจุดเคลื่อนไหวนะครับมันก็จะเตือน เดี๋ยวแตะดูจุดนี้ก่อนนะครับ เอาละเสาไฟฟ้าตรงละงุ้มลงหน่อย งุ้มลงหน่อย เห็นน้อยไป หมกหลังคาเนี่ย อ่ะพออ่ะ ลงเห็นน้อยนะเอาไว้เหมาะ
ฮะ
ลงมา งุ้มลงงุ้มหัวลง
งุ้มหัวลง
นะประมาณนี้ประมาณนี้ มาทางนี้หน่อย เสาไฟฟ้ามันเอียง
ได้ยัง
เอาเข้าไป เห็นน้อยเหรอ
ได้ยัง
เอาหมุนมาทางนี้ น้อยโอ้หนักแล้วว่ะ เอาละเอาละเนี่ย
ขัน
ล็อกเลย
มือเฉย
ล็อก
ขันแน่นๆเลย
ผมได้ไปปรับเป็น HD ด้ะ กด HD นะครับนี่ โอ้โหกด HD ซ้ำชัด <laughs> ดูหันเหวเขี้ยวหิว่า เอาละกล้องนี้ผ่าน
เอ้ไอ้เกมจะไปใส่เฮิร์นแหมตีแกนวะ เดี๋ยวเกมจะจ้างละ
<laughs> โอ้ข้อความมันเตือนอี้ล่ำเนี่ยว่ะ
เดี๋ยวก็เอาไปติ๊กมันออกอะติ๊กการเตือนนั่นน่ะ
อันนี้ SD นะครับเดี๋ยวผมจะกดเป็น HD ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ HD นะครับ นี่ มาละสามหน่อมาละ เงียงละง่างฮะพอเท่าถ้าอี้นี่พอเมาหู <laughs> แหม ดังนี้ดังนี้ เนี่ย โอ้ปิกที่เก่าเห็นละ เนี่ยหมุนมาดังเนี่ย แหมหน่อย งมลงแหมหน่อย เสาไฟฟ้าตรงละ เอา ออกมานอกหน่อย มันเสียดายหัวเนี่ย เอาออกมาแฮม เอาละเอาละกึ่งกลางละ ยกขึ้น
ตัวเขา
ประมาณนี้ประมาณนี้
เย็ด โอ้ยไม่ไปเด้อ
ประมาณนี้
ยัง
ล็อกเลยล็อกเลย